สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวซีรีส์แอนิเมชัน Marvel ที่คาดว่าหลายๆคนเนี่ยตั้งตารอกันอยู่อย่างแน่นอนเลยแหละครับ คือถ้าบอกแอนิเมชันที่เราอยากดูเนี่ยหลายๆคนอาจจะบอกว่า เฮ้ย What If หรือเปล่านะครับ แต่จริงๆเราไม่ได้หมายถึง What If นะครับ เราหมายถึงอีกเรื่องหนึ่งต่างหากที่เรียกได้ว่าเป็นเหมือนแอนิเมชัน spin-off มาจาก What If อีกทีหนึ่ง เพราะว่า What If ในซีซั่นที่ หนึ่ง นั้นก็เคยมีตอนนี้ไปแล้ว แต่ด้วยความที่ว่ามันฮอตฮิตเป็นอย่างมากเนี่ยนะครับ ก็ทำให้มันได้ถูกทำแยกออกมาเป็นซีรีส์ของตัวเองเลย นั่นก็คือ Marvel Zombie นั่นเองครับ แล้วเจ้า Marvel Zombie นี้เนี่ยมันมีอะไรน่าสนใจนะครับผมวันนี้เนี่ยเรามาอัปเดตกันสักหน่อยละกัน จริงๆแล้วเนี่ยเราได้เห็นภาพแรกของ Marvel Zombie ไปแล้วถูกไหมว่าจะมีตัวละครไหนบ้าง มีตัวละครอยู่อะไรยังไงประมาณไหน ฝ่ายซอมบี้เองเนี่ยก็มีหลากหลายมากๆเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นกัปตันมาเวล Captain America Abomination Hawkeye Ghost Wanda และรวมไปถึงตัวของโอโคเย่นอกจากนี้เองก็ยังมีพวกเหล่าสครัลแล้วก็พวกแก๊ง Black Widow เนี่ยปรากฏออกมาด้วยถูกไหมเลยครับ ที่นี้เองเนี่ยทีมฮีโร่เราก็เห็นเลยว่ามีตัวของเยเลนาเบโลวา มีตัวของเคทบิชอป จิมมี่วู ชางชี มิสมาเวล เดดดิวเลอร์ เลดการ์เดียน แล้วก็ตัวของเคที่ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ จากรูปที่มันเคยถูกเปิดเผยออกมาเนี่ยยังมีหนึ่งใน Eternal กลายเป็นซอมบี้ด้วยอย่างตัวของอีคาริสนั่นเองครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นภาพแรกที่ปรากฏออกมาตั้งนานแล้วล่ะถูกไหมมีการแบบประกาศกันออกมาตั้งแต่ตอนที่ประกาศว่าจะทำกันแล้วเลยครับ ก็นู่นเลยงาน San Diego Comic Con ปี สองพันยี่สิบสอง ตอนนี้ก็ใกล้จะ สองพันยี่สิบสี่ อยู่แล้วนะ ก็มีข่าวอัปเดตล่าสุดมา ว่าจากทีมฮีโร่เนี่ยเราจะได้รู้แล้วล่ะว่าใครจะเป็นตัวเอกของหนังเรื่องนี้นะครับผมใครจะเป็นพระเอกเลยอ่ะจะเรียกว่าพระเอกก็ไม่ได้เพราะว่าเป็นผู้หญิงนะครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็นนางเอกนั่นเอง และตัวละครตัวนั้นก็คือมิสมาเวลนั่นเองครับดูเหมือนว่าทาง Marvel เนี่ยจะตั้งใจดันตัวของมิสมาเวลแบบสุดๆเลยเลยครับผมเพื่อให้ตัวของเธอเนี่ยแจ้งเกิดมากๆนะตัวของมิสมาเวลเนี่ยจะเป็นตัวละครหลักที่สุดในหนังเรื่องนี้นะครับผมซึ่งจากบทสัมภาษณ์ของตัวนักแสดงอย่างตัวของอีมานเวไลนี่เนี่ยก็ได้บอกว่าตัวของมิสมาเวลนั้นจะมีหน้าที่เหมือนกับตัวของโฟรโดใน Lord of the Ring เลยเลยครับผมก็คือจะเป็นตัวดำเนินเนื้อเรื่องหลักนั่นเองครับเป็นตัวศูนย์กลางของซีรีส์นี้เนี่ยแล้วในการดำเนินการในโลกซอมบี้ในการเดินทางในโลกซอมบี้นี้เองเนี่ยก็จะมีฮีโร่อะไรต่างๆเข้ามาเข้าร่วมด้วยแต่แกนหลักของเรื่องเนี่ยคือตัวของเธอนั่นเองครับโดยตัวของเธอเนี่ยให้สัมภาษณ์ว่าตัวของเราได้ทำงานทั้งหมดเสร็จแล้วล่ะมันยอดเยี่ยมมากมันวิเศษสุดๆไปเลยมันสนุกสุดๆและฉันรักมันมากๆมีตัวละครเท่ๆเจ๋งๆมากมายในซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเข้ามาและกามาล่าเนี่ยจะเป็นจุดศูนย์กลางของเนื้อเรื่องนั่นเองนะครับในตอนที่ตัวของเธอฟังคำอธิบายเนี่ยทีมงานก็ได้เปรียบเทียบให้ฟังง่ายๆว่าพูดกันง่ายๆนะ อ่ะตัวละครของเธอเนี่ยมันจะเป็นเหมือนโฟรโดของ Marvel Zombie เรื่องนี้ตัวของเธอได้ยินก็แบบโอ้โหว้าวมากตัวของเธอจะเป็นตัวหลักที่สุดของซีรีส์เรื่องนี้เลยนั่นเองนะครับซึ่งตอนแรกเองเนี่ย Marvel Zombie เองมีกำหนดฉายในช่วง สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมแต่ตรงนี้เองเนี่ยก็ดูจากเชิงแล้วว่าน่าจะถูกเลื่อนไป สองพันยี่สิบห้า นะครับเดี๋ยวคงต้องรอดูกันแหละว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับเพราะพูดตรงๆว่าด้วยความมันเรื่องซอมบี้อ่ะมันก็สนุกในตัวของมันเองอยู่แล้วแหละถูกไหมเป็นอะไรที่แฟนๆคลับเนี่ยรอติดตามกันอยู่แล้วนะครับก็เดี๋ยวคงต้องรอดูกันแหละว่ามันจะออกมาเป็นยังไงยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกับรายการ Comic World Daily หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ